ในวันนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว เป็นส่วนราชการที่มีอาคารสูงสามชั้น มีบุคลากรที่ปฏิบัติงานเป็นจำนวนมาก
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านวิทยากรและก็ทีมผู้บริหารต่างๆท่านตัวแทนของหัวหน้าส่วนราชการต่างๆที่มาร่วมมือกับเรา
อ่า เป็นผงสีขาว การเป็นผงสีขาวเขาเรียกว่า แบบผงเคมีแห้ง อ่า โซเดียมไบคาร์บอเนต
ถ้าเกิดเหตุคนหายปุ๊บรู้ว่าแล้วนะครับ ท่านปลัด หรือท่านนายกก็จะสั่งการให้ชุดค้นหาผู้ประสบภัย เข้าไปค้นหาผู้ประสบภัยบนอาคารนะครับที่สูญหาย ไม่ว่าจะเป็นชั้นหนึ่งก็ดีชั้นสองชั้นสามก็ดี ชั้นไหนที่สำคัญที่สุด วยี่สิบสี่นี้กำลังดับเพลิงครับแต่ยังไม่สามารถยั้งได้ครับ
เอกปัตมิศยานักป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองประเทศ ได้นำทีมค้นหาจำนวนสี่นาย วันนี้พร้อมแล้วครับ
สลิงประคองแขนเอาไว้ แล้วทำแผลและนำส่งโรงพยาบาลค่ะ
ที่ปลายสายมองไปที่ไฟ นะครับ การฉีด ให้ฉีดฐานไฟมือซ้ายประกบกันมา มือขวา จับให้แน่นจับให้แน่นมือขวาเร็ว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 
Premium Beat dot com.
Premiumbeat dot com.